Catch me up, catch me up, catch me up, baby. Waiting for, waiting for, waiting for you. Catch me up, catch me up, catch me up, baby. 心跳加快，吃一杯果凍抵禦這熱風。戀愛感覺會增加體重，哪怕再度面紅，不要給你看穿多討厭，好像玩冒險。約你午後見面，咖啡室相見，陪伴兩邊，慢喜歡，感覺慢瘋癲，刻意無端碰面，愛你過分呈現慢一點，假拒絕，卻想再遇見，想你願意被你遮擋視線。Catch me up, catch me up, baby. Waiting for, waiting for, waiting for you. Catch me up, catch me up, catch me up, baby. Text 你 at 你在 Facebook 給你主動的自己。等你覆我已開始處理計算約會日期，戀愛仿似細菌的感染，高熱得極端。每個漂亮症狀，趁充足光線同步上演。慢喜歡，感覺慢瘋癲，刻意無端碰面，愛你過分呈現慢一點，假拒絕，卻想再遇見，想你願意被你遮擋視線。Catch me up, catch me up, catch me up, baby. Waiting for, waiting for, waiting for you. Catch me up, catch me up, catch me up, baby. 天氣清朗，快感將釋放，即日可曝光。不要反抗，我多麼膽壯，秒秒快樂若狂，偏愛短信看怎麼招架，不用講電話。每個笑面句號，看得出牽掛，存在愛嗎？慢喜歡，感覺慢瘋癲，刻意無端碰面，愛你過分呈現慢一點，假拒絕。
ครอบครัวไอยราสนุกมาก
ๆ ถ้าท่านอยากมีโอกาสรับรางวัลชีวิตต้องเข้าร่วมกับไอยราเท่านั้น
สุดยอดมากเลยครับ
ไอยราทำให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ
ทริปหน้าอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
พวกเราทุกๆคนนะคะในทริปหน้าอย่าพลาดนะคะ
มาด้วยกันนะครับสำหรับไอยราจัดให้ครับ
กินจนขนลุกเลยอ่ะ แล้วก็ pocket money อีกเต็มกระเป๋าตุ้งเลยโอ้โห
อบอุ่นครับ
มันแบบว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ชีวิตที่เกินคุ้มจริงๆเลยนะคะกับไอยราแพลนเน็ต
สนุกสนานมีความสุขที่สุดเลยอ่ะ
สุขจริงๆ สุขสุดๆกับไอยรา
สนุกมากมีความสุขมากนะครับ
แล้วก็มีความสุขทุกคนเป็นกันเอง
รู้สึกมีความสุขทุกครั้งเลยที่มาเที่ยวกับไอยรา
ผมไม่เคยมีความสุขขนาดนี้เลยครับผม
ชนะเลิศจัดเต็ม เย้ ที่นี่จัดเต็มจริงๆ
กินฟรีเที่ยวฟรีครับ
ทั้งเที่ยวทั้งกินนะครับ แล้วก็ทั้งนอนนะครับ
พักผ่อนกินอิ่มนอนหลับพักสบาย
เพื่อนร่วมทริปน่ารักนะคะ
ครั้งหน้าเราจะไปด้วยกันหลายบัสเลยนะคะ
ต้องมาร่วมมือกันร่วมใจกันนะคะ แล้วก็พิชิตโปรกับไอยราให้ได้นะคะ
ทริปต่อไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนี่ยหวังว่าในในในเครื่องบินลำนั้นนะคะจะไม่มีผู้โดยสารท่านอื่นเลยยกเว้นผู้โดยสารจากไอยราแพลนเน็ตทั้งสิ้นเลยค่ะ
ในทริปหน้าไปญี่ปุ่นนะครับ เรามาเจอกันนะครับ พบกันทริปหน้านะครับ
ถ้าคุณอยากไปกับเรานะคะไอยราจัดให้ค่ะ
Next Station Japan อย่าพลาดนะครับ
Catch me up, catch me up, catch me up, baby.